คุณดุษฎีสุจารี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ ตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มการพยาบาล กลุ่มงานการพยาบาล ประวัติการศึกษา จบพยาบาลศาสตร์และผดุงครรภ์ขั้นสูง จากวิทยาลัยพยาบาลนครราชสีมา ประวัติครอบครัว สมรสกับคุณนิรมิตสุจารี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยร้อยเอ็ดเขตสาม มีบุตรธิดาร่วมกันสามคน ได้แก่ คุณอิสรา คุณแทนรัตน์ และคุณครองขวัญสุจารี ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ ที่โรงพยาบาลหนองพอก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า และปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลหนองพอกเรื่อยมา ด้วยความผูกพัน จนถึงวันเกษียณอายุราชการ ปฏิบัติงานโดยยึดมั่นในคติห้ายอมาตลอด ซึ่งได้แก่ ยิ้มแย้ม ยกย่อง ยืดหยุ่น เยือกเย็น และยอม รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี ห้า เดือน ยี่สิบเก้า วัน
ครับ สำหรับป้าอึ่งนะครับ พี่ดุษฎีสุจารีนะครับ พี่พยาบาลที่น่ารักของน้องๆทุกคนนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลของโรงพยาบาลหนองพอก ดูแลโรงพยาบาลหนองพอกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ผ่านเรื่องราวนะครับ ผ่านการทำงานมาอย่างยาวนานนะครับ มีส่วนช่วยให้โรงพยาบาลหนองพอกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวผมเองนะครับก็ได้ทำงานร่วมกับ พี่อึ่งนะครับ มาสองปีกว่าๆนะครับก็ได้รับความเมตตานะครับได้รับการประสานงานและก็ดำเนินการตามที่ผมได้มอบหมายอย่างดีเยี่ยมนะครับทุกๆงานที่ พี่อึ่งได้รับนะครับ ก็สามารถบรรลุล่วง ได้อย่างดีเยี่ยมเสมอมานะครับ พี่อึ่งก็เป็น แบบอย่างในการวางตัวด้วยเช่นกันนะครับซึ่งก็อยากให้นะครับเจ้าที่ทุกท่านของโรงพยาบาลหนองพอกนะครับ ดูพี่อึ่งไปเป็นแบบอย่างนะครับในการวางตัวในการให้บริการในการคุยกับคนไข้ในการปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงานทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ แบบอย่างอย่างพี่อึ่งนะครับจะเป็นต้นแบบที่ดีกับน้องๆที่จะต้องดูแลโรงพยาบาลหนองพอก ต่อไปนะครับผม การวางตัวนะครับนอกเหนือจาก การหน้าที่การงานนะครับหรือว่าการช่วยเหลือสังคมนะครับก็เป็น อีกข้อหนึ่งนะครับที่ผมประทับใจในพี่อึ่งเป็นอย่างมากนะครับ ก็ได้มีการช่วยเหลือนะครับโดย เป็นแรงศรัทธาแรงบุญนะครับ เรื่องการไปวัดไปวานะครับการการขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกนะครับก็ทำให้นะครับ ภาพรวมของโรงพยาบาลหนองพอกเนี่ยซึ่งก็ได้รับแรงสนับสนุนจากชุมชนได้ ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับแต่ตัวผมผมมองว่า พี่อึ่งถือว่าเป็นต้นทุนทางสังคมของทางโรงพยาบาลหนองพอกอย่างดีเยี่ยมนะครับ ก็ ที่ได้ทำงานกับพี่อึ่งนะครับก็ได้รับความเมตตานะครับพี่อึ่งก็ ช่วยนะครับในงานบริหารต่างๆ <coughs> ในอย่างดีเยี่ยมนะครับก็ ในการบริหารนะครับพี่อึ่งก็ใช้หลัก พรหมวิหารสี่นะครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับซึ่งผมก็ได้เรียนรู้เป็นอย่างมากนะครับ ก็ประทับใจในการทำงานของพี่อึ่งนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับผมก็มีความรักและเคารพในพี่อึ่งนะครับมาถึงวันที่พี่อึ่งจะเกษียณในปี นี้นะครับก็ มีความยินดีนะครับที่ได้ก้าวมาถึงเส้นชัยในวันเกษียณนะครับ วันที่ พี่อึ่งนะครับพัฒนาโรงพยาบาลโดยโรงพยาบาลมาตลอดก็ ในฐานะของตัวแทนของโรงพยาบาลหนองพอกนะครับก็จะ ยึดมั่นเจตนารมณ์นะครับพัฒนาโรงพยาบาลหนองพอกให้เป็นที่พึ่งพาของ ชาวหนองพอกให้ได้มากที่สุดนะครับ กับ พี่อึ่งที่ได้ดูแลมาตลอดนะครับก็จะได้ทำงานร่วมกันหลังจากนี้นะครับขอให้พี่อึ่งเกษียณอย่างแข็งแรงมีความสุขนะครับอยากทำอะไรก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับขอบคุณครับ
คุณวสันต์พลเยี่ยม เป็นลูกจ้างประจำในตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ ปฏิบัติงานจริงในตำแหน่งคนสวน สังกัดกลุ่มงานการพยาบาล ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ประวัติครอบครัว สมรสกับคุณอุไรวรรณพลเยี่ยม ตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ โรงพยาบาลหนองพอก มีบุตรธิดาร่วมกันสองคน ได้แก่ คุณจักรพล และคุณสุภาวดีพลเยี่ยม ประวัติการทำงาน รับราชการเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลหนองพอก จนถึงวันเกษียณอายุราชการ คติประจำใจ จงคิดทุกอย่างก่อนที่จะทำ แต่อย่าทำทุกอย่างที่คิด รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี สอง เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน
ครับ วันนี้ก็อยากแสดงความรู้สึกนะครับกับพี่วสันต์นะครับ พี่วสันต์ก็ปฏิบัติหน้าที่เป็น เจ้าหน้าที่ดูแลสวนนะครับภาคสนามของโรงพยาบาลหนองพอกนะครับ ก็มีโอกาสได้เจอกับพี่วสันต์อยู่หลายครั้งนะครับ พี่วสันต์เป็นคนน่ารักนะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ มี ความตั้งใจในการทำงานนะครับ ก็ถึงแม้สุขภาพในช่วงหลังๆเนี่ยก็อาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ทำงานดูแล ภาคสนามของโรงพยาบาลหนองพอกให้เกิดความสวยงามเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่วสันต์นะครับที่มีความตั้งใจแล้วก็ทำงานเต็มที่นะครับ ตั้งแต่เข้าทำงานจนถึง ตอนจะเกษียณนะครับ ซึ่ง สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเข้มแข็งและก็ต่อเนื่องนะครับ จนถึงเส้นชัยในวัยเกษียณครับ ขอบคุณครับ
คุณคุณากรโพสุข เป็นลูกจ้างประจำในตำแหน่งช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ระดับชสอง สังกัดกลุ่มงานบริหารทั่วไป ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาไฟฟ้า จากวิทยาลัยการอาชีพโพนทอง ประวัติครอบครัว สมรสกับนางคำบงโพสุข มีบุตรธิดาร่วมกันสองคน ได้แก่ คุณอิสระพงษ์และคุณเฟื่องระดาโพสุข ประวัติการทำงาน รับราชการเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ณ โรงพยาบาลหนองพอก จนถึงวันเกษียณอายุราชการ คติประจำใจ มีสติอยู่เสมอ รวมอายุราชการ ยี่สิบห้า ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเจ็ด วัน
ครับ สำหรับพี่ช่วยนะครับพี่คุณากรนะครับก็เป็นช่างไฟฟ้าของ โรงพยาบาลหนองพอกของเรานะครับ ก็พี่ช่วยเป็นคนที่มีความรู้นะครับความสามารถในด้านช่างไฟนะครับช่วยดูแลสภาพไฟฟ้าให้โรงพยาบาล มาตลอดนะครับ ก็หลายๆเรื่องนะครับก็ได้แก้ไขปรับปรุงนะครับให้ ไฟฟ้าของเราซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการให้บริการนะครับ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ป้องกันความเสี่ยงต่างๆนะครับก็ได้มีการสัมผัสกับพี่ช่วยหลายๆเรื่องนะครับก็ พี่ช่วยน่ารักนะครับพี่ช่วยน่ารักเป็นกันเองนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่ที่ ที่ เป็นที่รักของน้องๆทุกคนนะครับ ผมก็ ยินดีนะครับที่พี่ช่วยได้มาถึงวัยเกษียณวันนี้นะครับที่ ทำงานนะครับด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่นะครับ เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบมากนะครับผม ก็ขอชื่นชมพี่ช่วยนะครับแล้วก็ขอให้ พี่ช่วยนะครับ เกษียณอย่างแข็งแรงมีสุขภาพดีและมีความสุขครับขอบคุณครับ